ลำดับต่อไปจะอธิบายวิธีเขียนพยัญชนะลดรูป ที่เห็นนี้คือพยัญชนะวรรคกะที่ผสมด้วยสระอะเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าพยัญชนะอักษรไทยจะไม่มีพินทุหรือจุดอยู่ใต้ตัวพยัญชนะ สมมุติว่าเราใส่จุดที่ใต้พยัญชนะ กะขะคะ งะ งะ ก็จะมีค่าเท่ากับกอไก่ของเทวนาครีมีวิราม มีวิรามอยู่แบบนี้ แล้วก็ตัวโรมันนั้นสระก็จะถูกลดไป ดังนั้นการใส่จุดหรือพินทุใต้ตัวพยัญชนะอักษรไทย ก็เท่ากับว่าพยัญชนะยังไม่มีสระผสม การใส่วิรามที่ใต้พยัญชนะอักษรเทวนาครีก็เท่ากับพยัญชนะยังไม่มีสระผสม ตัวโรมันก็คือตัวพยัญชนะที่ไม่มีสระผสมอยู่นะครับ จะเป็นตัวพยัญชนะอย่างเดียวแบบนี้ อย่างนี้เราก็จะอ่านออกเสียงยังไม่ถนัดแล้วครับ เพราะว่ายังไม่มีสระมาผสมกับตัวพยัญชนะ จะออกเสียงได้ก็เพียงแต่เสียงกึคึเงอะกึเงอะนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นลักษณะของการออกเสียงแบบมิวต์หรือว่าอักษรใบ้นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราตัดจุดออกนะครับ จุดหายไป ตัดวิรามออก วิรามหายไป ก็จะเท่ากับว่าพยัญชนะโรมันนั้นเพิ่มสระอะเข้ามา แบบนี้ เราจึงสามารถอ่านออกเสียงได้ชัดเจนขึ้นว่ากะขะกะงะงะ คราวนี้จะอธิบายถึงการเขียนพยัญชนะลดรูปนะครับ พยัญชนะบางตัวสามารถเขียนลดรูปได้ แต่บางตัวไม่สามารถเขียนลดรูปได้ ก็จะคงเอาไว้ตามเดิม พยัญชนะที่เขียนลดรูปได้มีดังนี้กอไก่เมื่อเขียนลดรูป ส่วนที่หายไปคือส่วนนี้ครับ ดังนั้นเมื่อเขียนลดรูปกอไก่ก็จะได้ดังนี้ ขอไข่ส่วนที่หายไปคือขีดเส้นหลังนะครับ ดังนั้นเมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูปก็จะได้ดังนี้ เส้นหลังหายไป คอควาย เส้นข้างหลังนี่หายไปนะครับ เหลือเฉพาะเส้นข้างหน้า คอระฆัง เส้นข้างหลังที่เป็นขีดเส้นตรงนี่หายไป ก็จะเหลือเฉพาะ ข้างหน้า ส่วนงองูนั้น ไม่อาจเขียนลดรูปได้ก็จะคงเอาไว้เหมือนเดิม นะครับ เมื่อเขียนลดรูปไม่ได้งองูก็เลยต้องใช้วิรามแทนนะครับ เมื่อเขียนตัวครึ่งแบบนี้ ก็เท่ากับตัวพยัญชนะนั้น ได้ลดรูปลงไป มีค่าเท่ากับอักษรไทยเนี่ยใส่จุดเข้าไป แล้วก็ สระอะ ของโรมันนั้นก็หายไป การเขียนในลักษณะนี้ก็เท่ากับว่า ตัวพยัญชนะลดรูปนั้นจะกลายไปเป็นตัวสะกดของคำนะครับ ต่อไปวรรคจะ เมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูป จอจาน ส่วนที่หายไปคือส่วนนี้ครับเส้นหลัง จะเหลือเพียง จอจาน ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนชอชิงเขียนลดรูปไม่ได้ก็จะยังคงเอาไว้เหมือนเดิม จึงต้องใส่วิราม ชอช้างส่วนที่หายไปก็คือเส้นข้างหลัง ดังนั้น จึงเขียนได้ครึ่งเดียวแบบนี้ ชอกระเชอส่วนที่หายไปก็คือเส้นข้างหลัง เหลือแต่ส่วนหน้า แบบนี้ และยอหญิงส่วนที่หายไปเมื่อลดรูป ก็คือเส้นตรงข้างหลังนี้ เหลือเพียง ครึ่งเดียวข้างหน้า วรรคจะเราจึงเห็นว่าจอจานนั้น ลดรูปได้ชอฉิงลดไม่ได้ชอช้างชอกระเชอและยอหญิงลดได้ เมื่อเขียนลดรูปแบบนี้ ตัวพยัญชนะไทยเท่ากับเราใส่จุดพินทุใต้พยัญชนะ แบบนี้ ส่วนตัวโรมันก็เท่ากับว่าเราต้องตัด สระอาออกไป วรรคตะตอปะตัก ตัวที่เขียนลดรูปได้มีเพียงตัวเดียวก็คือตัวนอนเนน ส่วนที่หายไปก็คือเส้นตรงข้างหลังนี่นะครับ นอนเนนเมื่อเขียนเป็นตัวลดรูปก็จะเขียนเป็นตัว ยู อย่างเดียว ส่วนตัวอื่นเนื่องจากเขียนลดรูปไม่ได้ก็จำเป็นต้องใส่ วิราม เพื่อบอกให้รู้ว่า พยัญชนะนั้นไม่มีสระ นะครับเมื่อลดรูปแล้วก็คือไม่มีสระนั่นเองนะครับเท่ากับอักษรไทยก็ต้องใส่จุดที่ใต้พยัญชนะ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวโรมันก็คือ เราต้องตัดสระอาออกไปนั่นเอง ต่อไปพยัญชนะวรรคตะ เมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูปส่วนที่หายไปของตอเต่า ก็คือเส้นตรงที่อยู่ข้างหลังนี้ เขียนได้ดังนี้ครับ ถอถุงส่วนที่หายไป ก็คือเส้นตรงที่อยู่ข้างหลัง ดังนั้นถอถุงก็จะเขียนครึ่งเดียว ทอทหารลดรูปไม่ได้ เมื่อลดรูปไม่ได้ก็ต้องเขียนตัวเต็มและมีวิรามอยู่ข้างล่างนะครับ มีวิรามไว้ ทอธงเมื่อเขียนลดรูปส่วนที่หายไปก็คือเส้นตรงข้างหลัง ดังนั้นจะปรากฏอยู่เฉพาะส่วนหน้าดังนี้ครับ นอหนูส่วนที่หายไปคือเส้นตรงข้างหลังเหมือนกัน ก็จะเหลือเฉพาะ ส่วนข้างหน้าที่เป็นหัวขมวดแล้วก็ลากเส้นตรงไปข้างหลัง แล้วก็เส้นปิดบน แบบนี้นะครับ เมื่อเขียนลดรูปแบบนี้แล้ว ไปดูอักษรไทยก็เท่ากับเราต้องเติมจุดหรือพินทุ ที่ใต้ตัวพยัญชนะ แบบนี้นะครับ หรือ เมื่อเทียบกับอักษรโรมัน ถ้ายังมี A อยู่ก็เท่ากับว่ามันมีสระอะอยู่ ก็ต้องตัด สระอะออกไป พยัญชนะวรรคปะเมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูป ปอปลาส่วนที่หายไปก็คือ เส้นตรงข้างหลังนี้ ดังนั้นเมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูปก็จะเหลือแบบนี้ครับ ผอผึ้งส่วนที่หายไปก็คือเส้นข้างหลังนี้ นะครับ ยังคงเหลือเอาไว้ก็คือส่วนข้างหน้า ส่วนข้างหลังนั้นหายไปแหว่งๆนะครับ เหลือแค่นี้ พอพานส่วนที่หายไปก็คือเส้นตรงเหมือนกัน ก็จะเหลือเป็นวงกลม ขีดเส้นผ่ากลาง แล้วก็ขีดปิดบน สังเกตว่าเส้นข้างหลังหายไป พอสำเภา เส้นตรงข้างหลังนี้หายไป ก็จะเหลือ ส่วนหน้า นะครับ เส้นตรงนั้นหายไป มอม้า ส่วนที่หายไปก็คือ เส้นตรงข้างหลังนี้ ก็จะเหลือเพียง แบบนี้นะครับ การเขียนอย่างนี้เท่ากับว่าเป็นการลดรูปตัวพยัญชนะลงมา การเขียนลดรูปก็เท่ากับพยัญชนะไม่มีสระอาศัย นะครับ พยัญชนะไทยเราจึงต้องใส่พินทุ ใต้พยัญชนะ เพื่อบอกว่าพยัญชนะนั้นไม่มีสระอาศัยอยู่ตอนนี้ ส่วนตัวโรมันถ้ายังมี เอ อยู่เท่ากับว่าเราต้องอ่านว่าปะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขียนครึ่งรูปสระอะก็จึงต้องหายไปด้วยนะครับ สระนี้หายไป ก็เท่ากับว่าพยัญชนะวรรคปะเนี่ยอ่านออกเสียงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไม่มีสระผสม จะอ่านได้ก็เพียงเปอะ เพอะเมอะเพอะเมอะแบบนี้นะครับ คราวนี้มาถึงพยัญชนะอวรรคหรือเศษวรรคนะครับ ยอยักษ์เมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูปส่วนที่หายไปก็คือเส้นหลัง เหลือเพียงส่วนข้างหน้า แบบนี้นะครับ รอเรือนั้นเขียนลดรูปไม่ได้นะครับ ก็ต้องใส่วิรามเอาไว้ แต่รอเรือนี้ก็จะมีวิธีเขียนของเขาต่างหากอีกนะครับ เดี๋ยวจะได้อธิบายในคลิปต่อไป ลอลิงส่วนที่หายไปก็คือส่วนนี้นะครับ ก็จะเหลือเพียงครึ่งเดียว วอแหวนส่วนที่หายไปก็คือเส้นตรงข้างหลัง ดังนั้นก็จะเหลือเพียงวงกลม นี่คือเยอะเรอะละวะนะครับ การที่ลดรูปแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับพยัญชนะไทย ต้องใส่จุดเป็นพินทุไว้ข้างล่าง หรือตัวโรมันเท่ากับว่าพยัญชนะตัวนั้นไม่มีสระนั่นเอง ต่อไปสอศาลา เมื่อเขียนเป็นพยัญชนะลดรูปส่วนที่หายไปก็คือส่วนนี้ จึงเหลือเฉพาะส่วนข้างหน้า สอศาลานั้นมีอยู่สองแบบนะครับ แบบหนึ่งเขียนอย่างนี้ ถ้าเขียนแบบนี้ลดรูปแล้วนะครับ ก็คือส่วนข้างหลังจะหายไปก็จะเท่ากับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับ สฤษีเมื่อลดรูป เส้นหลังหายไป เหลือเพียงครึ่งเดียวคือส่วนหน้า สอเสือเส้นข้างหลังหายไป เหลือเพียงส่วนข้างหน้า ครึ่งเดียว ส่วนหอหีบลดรูปไม่ได้นะครับ ลดรูปไม่ได้ก็ต้องใส่วิราม ใส่วิรามมาไว้ เมื่อเขียนลดรูปดังนี้เทียบกับอักษรไทย อักษรไทยก็คือต้องใส่พินทุไว้ใต้ตัวพยัญชนะ หรืออักษรโรมันก็ต้องตัดสระอาออก ดังนี้ เมื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีเขียนพยัญชนะลดรูปเรียบร้อยแล้ว ในคลิปต่อไปก็จะได้อธิบายถึงวิธีเขียนพยัญชนะสังโยคหรือสังยุกตพยัญชนะ อันได้แก่การเอาพยัญชนะสองตัวมาเขียนซ้อนกันนะครับ